ที่เราเห็นก็คือฝีที่อยู่ด้านท้ายทั้งสองข้างที่เป็นสะโพกนะครับที่เราพบตอนแรกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางคุณหมอประจำทีมงานเนี่ยได้ได้ได้ทำแผลทุกวันนะครับซึ่งพบว่าเศษเนื้อตายกับเศษหนองเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลต่อสุขภาพโดยรวมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเขาเนื่องจากเขาไม่อยู่เมืองไทยเนี่ยเขานอนในพื้นทรายทำให้แผลกดทับมันลดลงเยอะเลย
อืม
นะครับเพราะว่าไอ้ฝีที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคเบื้องต้นอาจจะเกิดจากถูกแทงหรือถูกอะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าไม่ได้ปรับที่นอนให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นกดทับไปเรื่อยๆก็จะใหญ่พออยู่ที่นี่เนี่ยพอเขาได้นอนพื้นทรายเนี่ยก็ลดลงเยอะนะครับส่วนปัญหาที่สองคือขาหน้าซ้ายที่เห็นเหยียดเกร็งนะครับเห็นไหมครับก็คือตอนเขายืนเนี่ยจะเห็นว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเขาบิดผิดรูปไปนะครับจากการประชุมทีมคณะสัตวแพทย์โดยอาจารย์หมอ จากหลายมหาลัยนะครับ วินิจฉัยร่วมกันในเบื้องต้นนะครับว่าคาดว่าน่าจะเกิดจากความผิดปกติของเอ็นกล้ามเนื้อนะครับได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่าเวลาเขานอนเนี่ยเขางอขาได้ เวลาที่เขาไม่ต้องรับน้ำหนักเขางอขาได้แต่เวลาเขายืนเพื่อรับน้ำหนักปรากฏว่ากล้ามเนื้อ position ตำแหน่งของกล้ามเนื้อนั้นมันผิดไป นะฮะฉะนั้นเนี่ยวิธีแนวทางวิธีรักษาเนี่ยอาจจะ ใช้ไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์ก็ดีเลเซอร์ก็ดีหรือ เทคโนโลยีใหม่อย่างเช่น magnetotherapy อะไรพวกนี้อาจจะนำเข้ามาใช้นะครับเพื่อเพื่อให้เขาบรรเทาให้เขาสามารถ คืนกลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด นะครับส่วนด้านตาขวาที่มีภาวะเรื่องของต้อกระจก จากเชิญที่อาจารย์ให้คำแนะนำนะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอัลตราซาวด์ให้ทราบว่าจุดไหนที่มีความเสียหาย หลังจากนั้นจึงจะตัดสินใจว่าเราจะรักษาแบบด้วยวิธีแบบไหน นะครับซึ่งก็คงต้องรอวิธีการวินิจฉัยที่มันลงลึกกว่านี้นิดหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายคือในร่างกายเขานะครับเพราะว่าจากสภาพการเลี้ยงที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย ทราบมาว่าช้างเขากินน้ำน้อยนะครับก็คือกินน้ำวันละครั้ง ก็ถ้าเทียบกับช้างทั่วไปถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ
แล้วก็จากการตรวจสุขภาพเราพบว่ามีโปรตีนปนอยู่ในฉี่ซึ่งก็เป็นภาวะที่บ่งบอกถึงภาวะการทำงานของภายในร่างกายที่อาจจะต้องมีการปรับกันนิดหนึ่งว่าต้องมาหาความเสียหายว่าจุดไหนที่เราจะต้องช่วยกันดูแลครับ
ที่คุยเนี่ยคือเขาเกรงว่าคนจะเข้าไป แล้วก็ จะรับไม่ไหวที่นู่นเพราะใครก็อยากไปฮะเป็นที่แปลก ก็ก็ก็จะต้องหารือกันว่ายังไงแต่ว่าผมก็บอกว่าจริงในเรื่องของการจราจรเขาต้องเอาตำรวจ
เพราะถ้าปล่อยไว้มัน